สวัสดีครับ Mac Ninja Channel ครับ อันนี้ผมจะพามาเบิ่ง ชิ้นงาน ที่ฉีดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งชิ้นงาน ตัวนี้นะครับว่า ไอ้ที่มันมีไอ้เกลียวข้างในนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเกลียวนะครับนี่ อันนี้แบบเป็นเกลียวนะครับนี่ข้างในนี่ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งว่าการทำงานของ มันเป็นแบบใดครับ มันคือจังใครมีเกลียวออกได้นะครับ อันนี้เขารอไอ้ เครื่องมันฉีดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยเปิดประตูให้เบิ่งนะครับ อันนี้เปิดได้เลยนะครับ เปิดประตูออกได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งครับ นี่ครับ การทำงานของมันครับนี่ ผมมีโซ่ดึงออกนะครับ นี่ นี่ ครับผม ครับ นี่เขาก็ปิดประตูเลยนะครับ เพื่อให้เครื่องมันทำงานอีกนะครับ อันนี้ปั๊มครับ <laughs> อันนี้ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ เดี๋ยวผมให้ขึ้นไปเบื้องมุมบนนะครับ ว่า มันหมุนออกยังไงครับ นี่ครับ อันนี้ใส่แบบระบบโซ่หมุนออกได้นะครับ เดี๋ยวเรารอ เปิดนะครับ ครับผมโอเคนะครับคลิปมา เดี๋ยวผมจะถ่าย ระบบการทำงานของเครื่องฉีดแต่ละเครื่องให้เบิ่งอีกนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ